สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี พี่ไม้รถขุดมังกรทรัพย์เจริญนะครับ วันนี้พา มา ชมเอ่อเทรลเลอร์ ยี่สิบสองล้อนะครับโอ้ยยี่สิบสี่ล้อครับ ของ เถ้าแก่แป๊ะนะครับ ส.อุดมทรัพย์ครับ มารับเจ้า VOLVO นะครับ VOLVO ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอาจารย์เมย์เอา เอ่อเจ้า VOLVO ขึ้น เทรลเลอร์ low bed นะครับ นี่มาแล้วครับ VOLVO เอ่อ รุ่นไหนนี่ รถใหม่ครับประมาณสามร้อยห้าสิบกว่าชั่วโมงนะครับใหม่แกะกล่องเลยนะฮะ อี ซี สองร้อย ดี ครับ นี่ครับขึ้นแล้วครับ ขึ้นเจ้า หัวลากนะครับ เอ่อ โลเบตโลเบต เอส เจ็ดร้อย ฮะ นี่ขึ้นนิ่มๆเลยอาจารย์เมย์นี่ โอ้ต้องเท้าด้วยบ่ อ๋อค้ำกับค้ำครับ ยางเตี้ยโอ้โหเทรลเลอร์นี่ เอ้ยรับน้ำหนักแล้วครับผม น้ำหนักลงเพลาแล้วครับ สามคานนะครับหางโลเบตสามคานนะฮะ ไปเลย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  ต้นไม้ต้นไม้อย่าไปดันต้นไม้เขาล้มเด้อ นี่ครับ ทีมงานเถ้าแก่แป๊ะมีแต่รถโลนะครับรถโลโลรถพ่วงรถหัวลากแก สุดทุกคันนะครับ นี่ครับอยู่กับเจ้า Volvo อี ซี สองร้อย ดี นะครับ กับ Hino เอส เจ็ดร้อย นะครับ เลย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  เลย ผ่านแล้วเลย เลย ดูหน้าอาจารย์เมย์เลย โอ้ทำหน้าลอยๆดิ ไปได้ ไม่ตรงบ่
รถต้นไม้
ไหน ต้นตัว เลย หมดแล้ว นิดหน่อย พอเลย เลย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  เลย เลยครับ เอาไป ฮะ ไปโดน เลย เลยเลยเลย ถึงไหนถึงนี้บ่
ตัวอย่างแค่
ฮะ
ตัวอย่าง
ตรงแล้ว
ข้างในออกกว่า
ตรงแล้วเสมอแล้ว ดูไม้วะดูดูขอบในโซ่อะขอบในใบแท็กดู
นี่จง
แหน่มาดูข้างนี้วะ พอดีแล้ว บิดมานี่หน่อยก็ได้ บิดมาซ้ายหน่อย นิดเดียวอ่ะ นิดเดียว บิดมาซ้ายหน่อย อีกหน่อย พอแล้ว พอแล้วไปไหนวะ พอ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตลากันไปกับเจ้า VOLVO อี ซี สองร้อย ดี นะครับ นี่ สวยงามจริงๆเลย รถสามร้อยชั่วโมงนี้นิ่มมากเลยครับ แหมเทรลเลอร์เถ้าแก่แป๊ะก็หล่อเหลือเกิน อ่ะ มาถึงมาถึงขั้นตอนพับหางแล้วครับผมเตรียม ออกเดินทางนะครับ ที่ที่ล็อกมันไม่ใช่โซ่เนาะ
มันมันไอ้ไอ้นี่อ่ะดีกว่า
จริงบ่
ครับ
มันมันยังไงโจ
มันมันล็อกแน่นกว่าโซ่มันมันกว่าจะนั่นได้ อันนี้มาถึงก็ใส่อย่างนี้เดียวเลย ง่ายง่าย วนไม่กี่รอบก็แน่นแล้ว
อยู่เลยเนาะ
อยู่เลย
โอ้มืดแล้ว มองไม่เห็นหน้า อาจารย์มีเลย
โอ้
ต้องถอดรีโมทด้วยบ่
ถอดถอด
นี่ตกลงจะเอาไปลงเลยบ่
เอาไปเก็บให้เขาขึ้น ถ้าอาจารย์แด้ไม่มาก็
หนีความซิมี่ครับ ได้อยู่แล้วซิมี่ นี่ผมอีกค่ะ ไอเราจะมาถ่ายวิดีโอหน่อยว่าจะขึ้นบนไมโครแล้วถ่ายคลิปหน่อยเมื่อกี้น่ะ แต่เป๊ะเองริ่ง
ไม่กลัวไม่ขึ้นเหรอ
อี ไมโครเนาะเดียวเอง
ไม่รู้ใครโทรหาอะไรเก่งว่า
โน้ต้องคีบอะไรอีก
ที่แบต
ไฟท้ายบอกหรือยังไงหรือ
ที่แบตเนี่ย
อ๋อคีบแบตในการไอหางมันใช่ไหม
ครับ
ไป
ไป
เดี๋ยวถ่ายคลิปหน่อย อ่ะเดี๋ยวลากันกับเจ้า
ย้ายทั่วประเทศ
เจ้า เอส เจ็ดร้อย ของเถ้าแก่แป๊ะนะครับรับจ้างย้ายทั่วประเทศนะครับติดต่อได้นะครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ เก้า หก หก สาม หก สามนะครับ เยี่ยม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  ไปได้ สามชาดิสามชาหน่อยดิ โอ้ยออกตัวอะไรไงสามชาดิสามชาหน่อย อ่ะบายบายครับคลิปนี้ฝนตกแล้วครับผมลาไปกับ ผมช่องพี่ไม้รถขุดมังกรทรัพย์เจริญนะครับนี่ถ้าเกิดมีเท่าเกมีไปแล้วครับผม สวัสดีครับ